กับสินแสไว้นะคะ
อเล็กทิกนวัตกรรมที่ทุกคนเอื้อมถึง
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ Sunsilk Natural
ริดสีดวงทวารโรคสามัญประจำบ้านที่ต้องจัดการโดยด่วน เป็นง่ายแต่หายยาก ยิ่งอายุมาก ยิ่งต้องทนกับความทรมานที่เกิดตลอดเวลาในทุกการเคลื่อนไหว
ริดสีดวงทวารนะครับเกิดขึ้นจากพฤติกรรมท้องเสีย ยกของหนัก ทานอาหารที่กากใยไม่มากพอนะครับหรือว่ายืนนานๆนั่งนานๆเนี่ยสามารถเป็นได้หมดเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็ไม่สามารถที่จะหายได้ ซึ่งวิธีรักษาก็คือการผ่าตัดสถานเดียว
พูดแบบไม่อายเลยนะคะ ก้นเราอะค่ะ มันมีความรู้สึก มันไม่หุบเข้าที่ มันไม่หุบเข้าที่มันเหมือนมีอะไรคาอยู่ค่ะ ในระหว่างที่เป็นอยู่ก็เลือดออกตลอดค่ะ ขนาดนั่งเอียงข้างนะคะ กางเกงก็จะเลอะ พี่กินไปได้2-3 วันค่ะ พี่ก็รู้สึกมันไม่เจ็บ นั่งแบบขย่มเบาะเลยนะ ไม่เจ็บ นั่งห้องน้ำก็มั่นใจขึ้น ประทับใจค่ะ อยากจะได้อีกเยอะๆ
มันจะเป็นแบบ ก้อนเนื้อหลุดออกมาเลยอ่ะมันเป็นคล้ายๆกลีบมะเฟืองเลยนะ หลุดออกมาทั้งยวงเลยอ่ะเลือดนี่หยดหยดหยดในห้องน้ำหยดในชักโครกเลยหยดแบบน้ำเลยอ่ะแล้วมันทรมานมากเลยนั่งไม่ได้เลยนั่งนี่ต้องตะแคงนั่งเลยอ่ะพอลองทานไปได้3 วันรู้สึกมันดีนะติ่งตรงนั้นอ่ะรู้สึกมันจะยุบเข้าไปใช้ชีวิตปกติทุกวันนี้ก็โอเคดีนะ
หยุดความทรมานและป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำด้วยตัวคุณเองกับเวลยูริซซี่ตัวช่วยคืนความสุขให้ทุกอิริยาบถของชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารริซซี่ตราเวลยู 1 กล่องปกติ 1,290 บาท พิเศษสั่งซื้อวันนี้ 2 กล่องแถมฟรีทันทีอีก 2 กล่อง แต่ยังไม่พอหากคุณเป็น 100 สายแรกที่โทรเข้ามา เราลดราคาให้อีก เหลือจ่ายเพียง 1,390 บาท ย้ำมูลค่าทั้งหมด 4 กล่อง 5,160 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,390 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าและสอบถามเพิ่มเติมโทร RS Mall 1781 Line ID ที่ @rsmall หรือช็อปผ่านแอปพลิเคชัน RS Mall ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เลือดกากีวันนี้
อะไรที่เป็นของพี่ มันก็ต้องเป็นของพี่คนเดียวเท่านั้น
แม่
พี่มาโน่คงเสียใจที่ไม่ได้แต่งงานกับทิพย์เราคงมีวาสนาต่อกันเพียงเท่านี้ละค่ะ
มึงคิดจะทำอะไรมาโนด
ถึงตายกูก็ไม่มีวันลงให้มันหรอกข้าจะตามหามันให้เจอและตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เลือดกากีวันนี้เวลา 6 โมงเย็นและเวลา 4 ทุ่ม 45 นาที
바로박이 모닝 마스크
มาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดด
ใครเขาจะมีเวลา
15 วิทุกเช้า สวยยาวทั้งวัน
ปังมากแม่
มี2สูตรซื้อเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อยากได้นี้จัง
เดี๋ยว มาซื้อที่ Shopee Live สิ8-9 สิงหาคมนี้ Shopee 88ไลฟ์สดลดแรงแจกโค้ดลด 50% เที่ยงวันยันเที่ยงคืนส่งฟรีด้วยนะ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
ไฮลักซ์รีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเวลยูไฟเบอร์ 5 a day มีส่วนช่วยระบบการทำงานของลำไส้ ขับของเสีย ล้างสารพิษ ขับไขมันเลว ลดการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาสนุกสนานกันต่อกับรายการคนดังนั่งเคลียร์